สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องอสิตาภูชาดกกันนะครับเป็นเรื่องราวจากอรรถกถาชาดก
ค่ะ เรื่องนี้แก่นสำคัญเลยก็คือ โลภมากลาภหาย ว่าความอยากได้เกินไปเนี่ย มันส่งผลเสียยังไงได้บ้าง
ครับผม ซึ่งที่มาของเรื่องนี้ก็น่าสนใจ พระพุทธเจ้าท่านเล่าเพื่อ ชี้ให้เห็นว่าสตรีท่านหนึ่งที่บรรลุธรรมในยุคท่านเนี่ย จริง ๆ แล้วในอดีตชาติก็มีปัญญามาแล้ว
ใช่ค่ะ ท่านเคยแสวงหาประโยชน์สร้างคุณค่าให้ตัวเองมาแล้ว เรื่องนี้เลยเหมือนพาเราไปดูอดีตกัน ว่ามีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ย้อนไปในอดีตที่เมืองพาราณสี
ค่ะ มีพระเจ้าพรหมทัต
ท่านเกิดระแวงโอรสตัวเอง คือพรหมทัตกุมาร กลัวลูกชายจะชิงบัลลังก์
ก็เลยสั่งเนรเทศไปเลย
ใช่ครับ เนรเทศออกจากเมืองไปซะ
พรหมทัตกุมารก็เลยต้องพาพระชายาชื่อพระนางอสิตาภูเนี่ยแหละค่ะ เข้าป่าหิมพานต์ไป
ไปใช้ชีวิตในป่า หาผลไม้หาปลาอะไรกันไปตามเรื่องเนาะ
ค่ะ สร้างกระท่อมเล็กๆอยู่กันไป
ชีวิตก็เหมือนจะเรียบง่ายดีนะครับ จนกระทั่ง
จนกระทั่งมีจุดเปลี่ยนค่ะ พรหมทัตกุมารดันไปเจอนางกินรีเข้า
อ๋อ นางกินรีนี่เอง
ค่ะ แล้วก็เกิดหลงไหลในความงามมากๆ อยากได้มาเป็นภรรยาอีกคน
ครับ แล้วยังไงต่อครับ
ก็เลยตามนางกินรีไปเลยค่ะ แบบว่าลืมพระนางอสิตาภูที่รออยู่ที่กระท่อมไปสนิทเลย
โอ้โห ตรงนี้แหละครับ ประเด็นสำคัญเลยคือการละทิ้ง
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าอยากได้เพิ่ม แต่มันคือการหลงจนลืมสิ่งที่มีค่าอยู่แล้ว พอพระนางอสิตาภูรู้ตัวว่าถูกทอดทิ้งไปแบบนั้น ความรู้สึกมันก็เปลี่ยน
เปลี่ยนไปเลยเหรอครับ
ค่ะ ในอรรถกถาใช้คำว่า คลายรัก คือใจมันหมดเยื่อใยไม่ผูกพันแล้ว ตัดสินใจเด็ดขาด
แต่แทนที่จะเสียใจฟูมฟายพระนางกลับทำสิ่งที่น่าทึ่งมาก
ใช่ค่ะ ตรงนี้สุดยอดมาก คือท่านไม่จมกับอดีต แต่เลือกไปหาพระโพธิสัตว์ ซึ่งตอนนั้นบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าเหมือนกัน
ไปทำไมครับ
ไปขอเรียนกรรมฐานค่ะ คือไปฝึกจิตทำสมาธิ
อ๋อ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสพัฒนาตัวเองแทน
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่การแก้แค้นหรือเรียกร้องอะไร แต่เป็นการหันกลับมาที่ตัวเอง แล้วท่านก็ตั้งใจปฏิบัติมากจนได้อภิญญา
อภิญญา คือมีความสามารถพิเศษทางจิตเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ได้สมาบัติคือเข้าฌานขั้นสูงได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องมีฤทธิ์นะคะ แต่มันคือการยกระดับจิตใจให้พ้นทุกข์ ให้เข้มแข็งจากข้างใน
สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วฝั่งพรหมทัตกุมารล่ะครับ เป็นไงบ้าง ตามหานางกินรีเจอไหม
หาไม่เจอค่ะ หายังไงก็ไม่เจอ สุดท้ายก็ต้องถอดใจกลับมาที่กระท่อม
กลับมาแล้วเจออะไรครับ
เจอภาพที่คาดไม่ถึงเลยค่ะ คือเจอพระนางอสิตาภูลอยอยู่กลางอากาศ ด้วยฤทธิ์ที่ได้จากการบำเพ็ญเพียรนั่นแหละค่ะ
โห ฉากเผชิญหน้ากันนี่คงจะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่พระนางอสิตาภูก็ไม่ได้ต่อว่าต่อขานใช้อารมณ์นะคะ ท่านกล่าวเป็นคาถา ใจความสำคัญก็คือ ประมาณว่า ตุมเมวะทานิมการี
แปลว่าอะไรครับ
ก็คือท่านนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุทำให้ความรักที่เคยมีให้มันขาดไปแล้ว เปรียบเหมือน งาช้างที่โดนเลื่อยตัดตรงกลางคราชินนำวะเรนุกรรม
โห เปรียบเทียบได้ชัดมากว่ามันต่อไม่ติดแล้ว
ใช่ค่ะ มันต่อไม่ติดแล้ว เพราะใจของท่านน่ะ มันหันไปทางอื่นแล้ว ความผูกพันมันหมดไปแล้วยำกาโมพิยคมาตยิ
แล้วก็
พูดจบ พระนางก็หอกหนีไปเลยค่ะ ต่อหน้าต่อตาพรหมทัตกุมารเลย
ทิ้งให้พรหมทัตกุมารอยู่คนเดียว
ค่ะ อยู่กับความผิดหวัง แล้วตอนนั้นเองที่พรหมทัตกุมารได้รำพึงออกมาเป็นคาถาที่สอง ยอมรับเลยว่าตัวเองเสื่อมจากประโยชน์
เสื่อมจากประโยชน์
ก็คือสูญเสียสิ่งดีๆไป เพราะความอยากได้เกินพอดีที่เรียกว่าอัตติฉา แล้วก็เพราะความมัวเมาในความโลภมากๆ หรืออติโลภมเทนะ สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลย
บทเรียนราคาแพงมากเสียทั้งนางกินรีที่อยากได้เพิ่ม แล้วก็เสียทั้งพระนางอสิตาภูที่มีอยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ พรหมทัตกุมารก็ต้องอยู่ในป่าต่อไป จนกระทั่งพระบิดาสวรรคตถึงได้กลับไปครองเมือง
แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็มาเฉลยตอนท้ายใช่ไหมครับ
ค่ะ ท่านก็สรุปเชื่อมโยงให้ฟังว่า พรหมทัตกุมารกับพระนางอสิตาภูในอดีตชาติ ก็คือคู่สามีภรรยาในชาติปัจจุบันที่ฝ่ายหญิงออกบวชนั่นเอง ส่วนฤาษีก็คือพระองค์เอง
ครับผมก็น่าคิดนะครับว่าในชีวิตเราๆท่านๆเนี่ยเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนระหว่างความมุ่งมั่นอยากก้าวหน้า กับความโลภที่พาไปสู่ความประมาทเหมือนพรหมทัตตกุมาร
นั่นสิคะ เราจะรู้ทันใจตัวเองได้ยังไง หรืออีกมุม การกระทำของพระนางอสิตาภูก็น่าสนใจนะคะ การที่ท่านเลือกปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อย่างใจคนอื่น แล้วหันมาพัฒนาตัวเอง
อืม ใช่ครับ
มันอาจจะเป็นทางที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ค้นพบศักยภาพใหม่ๆในตัวเราก็ได้ เหมือนที่พระนางเปลี่ยนความทุกข์เป็นการบรรลุธรรม ก็น่าเก็บไปคิดต่อนะคะ